มากแล้วก็เห็นด้วยตัวเองว่าเป็นเช่นนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นจงกระทำความดีต่อไปเรื่อยๆ อย่าได้ละลดเป็นอันขาด
อืม
แล้วจะเห็นผลดีในชีวิต
อืมนี่เนี่ยเป็นเป็นสภาวะธรรมที่ที่งดงามที่เลิศมากเลยจริงๆสมกับที่ได้เรียกว่าอุบาสกผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนานะเป็นการฝากคติธรรมให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้รับชมรับฟังกันในรายการ แล้วก็คุณโยมสมหมายอยากฝากอะไรถึงพุทธศาสนิกชนทั่วโลกมั่งในรายการนี้
ครับ <coughs> ก็อยากจะฝากว่า ในฐานะที่ตัวเองได้ผ่านการ อบรมทางด้านศาสนาพุทธมาตั้งแต่เด็กนะฮะจนโต ก็อยากจะฝากบอกกล่าวพี่ พี่น้อง ทั้งชาวไทยลาวอะไรก็ตามที่อยู่ในสหรัฐเนี่ย
อืม
ให้มุ่งจุดไปในลูกหลานของตัวเอง ที่เกิดที่นี่ซึ่งไม่ค่อยจะเข้าใจเรื่องศาสนาพุทธพยายามพามาวัดไทยมาดูว่ามีกิจกรรมอะไรเขาสอน
อืม
มีอะไรบ้าง
อืม
เพื่อโน้มนำเด็กรุ่นหลังเนี่ยให้เข้ามาสืบต่อศาสนาพุทธต่อไป
อืม
หลังจากที่เราตายไปแล้วหรือเสียไปแล้วนะฮะจะได้มีคนสืบต่อ
อืม
ฮะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่คุณโยมสมหมายได้ฝากถึงพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะ
ฮะ
ในการในรายการไออุ่นแห่งศรัทธา นี่ก็โมทนาบุญมากๆนะคุณโยม
ก็
ต่อไปก็คุณ พ่อกำนันเล็ก เอ่อผู้น่ารักของรายการ
สิ่ง <laughs> สิ่งที่ผมจะฝากก็ง่ายๆฮะ เออก็ขอให้เปิดจิตนะ
เออ
อาจจะทำ บางคนอาจจะทำได้ไม่ได้ก็เปิดจิต
อื
ให้เปิดจิต
มอืม
พูดดี พูดกับใครก็พูดดี คิดก็คิดในสิ่งที่ดีไม่อิจฉา
อืม
ไม่ริษยา ทำก็ทำดี
อืม
อย่าไปทำร้ายคนเขา อย่าไปทำอะไร
อืม
อันนี้อาจจะ ทำได้ ง่ายหรือยากก็ต้อง พยายาม และถ้า
อืม
ทำได้เนี่ย โลกมันก็จะสวยงาม ทุกอย่างก็จะดี ครับ ผมขอฝากแค่นี้
อืม อืมอ่าเจริญพรนี่ก็คือในรายการไออุ่นแห่งศรัทธาที่หลวงปู่เณรคำชติโกบ้านขันติธรรมสาขาเล็กเอลสนอร์สหรัฐอเมริกาได้ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดปรัชญาความเชื่อทางพระพุทธศาสนาและประสบการณ์แห่งชีวิตของแขกผู้ทรงเกียรติในรายการของเรา ซึ่งก็ถือว่าเป็นทรัพย์อันประเสริฐเป็นขุมทรัพย์ที่ออกจากประสบการณ์ในชีวิตในเชิงผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้ได้รับชมกัน นี่ก็ถือว่าวัดป่าขันติธรรมของเราได้ดำเนินการขยายสาขาไปทั่วโลก โดยเฉพาะบ้านขันติธรรมที่เลกเอลสนอร์แห่งนี้สหรัฐอเมริกาแห่งนี้ ทั้งบ้านขันติธรรมที่กรุงเทพมหานครด้วย ในรูปแบบการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่หลวงปู่นำเสนอให้กับสังคมโลกในยุคปัจจุบันได้รับรู้ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของวัดป่าขันติธรรมก็ดี ช่องทางของบ้านขันติธรรม หรือว่าช่องทางของมูลนิธิส่งเสริมคุณธรรมและคุณภาพชีวิต ก็ล้วนแล้วแต่เป็นช่องทางที่เป็นประโยชน์อันเกื้อกูลต่อพระพุทธศาสนา เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานี้ให้เจริญรุ่งเรืองไปจนถึง ห้าพัน ปี หนึ่งแรงใจที่สำคัญ หนึ่งแรงกายที่สำคัญนั่งอยู่ในผืนแผ่นดินโลกใบนี้ มีความศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เรามาแสดงออกร่วมกัน ในกำลังใจสายศรัทธาที่มีอยู่ ร่วมกันจรรโลงรักษาอายุพระพุทธศาสนานี้ให้เจริญรุ่งเรือง ด้วยการเป็นคนดี มีศีลธรรม ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว พระพุทธศาสนานี้ย่อมที่จะเจริญรุ่งเรืองจนถึง ห้าพัน ปีต่อไป ในรายการของเราคือรายการไออุ่นแห่งศรัทธา ได้ถ่ายทอดถึงความอบอุ่น จากครูบาอาจารย์ จากศิษยานุศิษย์ก้นกุฏิ จากแขกผู้ทรงเกียรติในรายการ และเรายินดีต้อนรับพุทธศาสนิกชนทั่วโลกทุกชนชาติเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน คือครอบครัวของพระพุทธเจ้า เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้ก้าวเดินตามรอยธรรมของพระพุทธองค์ จนถึงเป้าหมายสูงสุด คือการได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ที่เราท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดกันมานานแสนนาน หลายกับหลายกันหลายภพหลายชาติ และในชีวิตปัจจุบันนี้เราก็จะร่วมกันเดินในทางสายกลาง เป็นผู้ที่มีจิตใจอันปลงวางส่งคืน มีความยับยั้งชั่งใจ ระงับเหตุปัจจัยแห่งกลลวงของกิเลสต่างๆ ให้ขาดหายไปจากจิตใจของเรา ชีวิตเราก็จะประสบแต่ความสุข และได้ก้าวเดินถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา คือพระนิพพาน อันเป็นสภาวะที่สงบจากกิเลส สงบจากความยึดมั่นถือมั่น ในสรีระธาตุขันธ์เรือนกายทั้งหลายต่อไป ในรายการค่ำคืนนี้ก็คงสมควรแก่เวลา จึงขอเจริญพร อำนวยอวยพรให้กับท่านพุทธศาสนิกชนที่กำลังรับชมรายการ เป็นผู้มีอายุวรรณะสุขภาละ เป็นผู้มีจิตใจอันงดงามผ่องแผ้ว ได้เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน โดยพร้อมกันทุกคนทุกท่าน แม้ในชาติปัจจุบันนี้ก็ให้เป็นชาติที่มีความสุข แม้นชาติต่อไปยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ก็ให้เป็นชาติที่สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปจากอำนาจบุญกุศลของตนท่านทั้งหลายที่ได้สร้างกันขึ้นมา ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยได้ปกปักรักษาชีวิตจิตใจของท่าน ธุรกิจการงานทุกอย่าง ให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนต่อไป จากนี้หลวงปู่ก็คงจะต้องเจริญพรลาและขอขอบใจท่านผู้ทรงเกียรติในรายการที่เป็นแขกรับเชิญ
ขอบคุณครับ
กรณีพิเศษจริงๆนะงั้นก็ทุกท่านก็เตรียมสวัสดี
ขอบคุณครับ
ญาติโยมผู้ชมรายการทุกคนต่อไป
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ